บทที่สิบห้า ประธานคณะเผยแผ่ ตอนที่สิบสาม คณะกรรมการสอบสวน มาร์กาเร็ตเคยเตือนผมเรื่องความเห็นในไฟล์ทรายของผมเมื่อหลายเดือนก่อน ผมรับรองกับเธอตอนนั้นว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ตอนนี้ผมต้องบอกเธอว่าผมจะอยู่ในห้องขังทั้งคืน เพราะพวกเขาแปลความเห็นของผมผิดไป มาร์กาเร็ตรับโทรศัพท์ตอนผมโทรหา ผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น เรื่องการต่อรองให้ผมยอมรับผิด คำตอบของผม ความซับซ้อนเรื่องการประกันตัว และผมจะไม่อยู่บ้านคืนนี้ ผมรีบเล่ารายละเอียดให้ฟัง เพื่อผมจะสงบสติอารมณ์เอาไว้ได้ คนที่ไม่รู้จักมาร์กาเร็ตดีอาจเห็นว่าเธอเป็นคนเฉยๆ ไม่ยินดียินร้ายอะไร แต่มาร์กาเร็ตอดทนมามากแล้วในชีวิตวัยเด็กและวัยสาว เธอจึงต้องเข้มแข็ง เธอโตมาในประเทศที่มีคำพูดติดหูกันมากที่สุดว่า นิ่งไว้แล้วไปต่อ สโลแกนของคนอังกฤษที่กระตุ้นให้ทุกคนเดินหน้าต่อไป แม้เธอจะเข้มแข็งและทำใจได้เร็ว แต่พอได้ยินเธอเริ่มร้องไห้ ใจผมสลาย ตลอดหลายปีที่แต่งงานกันมา ผมแทบไม่เคยได้ยินมาร์กาเร็ตร้องไห้ พอเธอร้องไห้ ผมแทบทนไม่ไหว ผมต้องหยุดพูดเพราะผมปวดร้าวใจ ผมมีเวลาพูดกับเธอไม่มาก แต่บอกเธอว่า ผมต้องการให้เธอเข้มแข็งเพื่อผมกับลูกๆ ขอให้เธอติดต่อฝ่ายประธานภาค บอกประธานชินกับประธานเฟลส์ให้รู้สถานการณ์ของผม ผมบอกให้เธอพร้อมรับทุกอย่างที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นก็บอกรักเธอและให้กำลังใจเธอ ก่อนวางหู ผมบอกว่าผมจะพบเธอเร็วๆนี้ หลังจากโทรหามาร์กาเร็ต ผมรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายใจและอารมณ์ ผู้หมวดพาผมเข้าไปขังไว้ในกรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนที่เดินเข้าห้องขัง ผมเริ่มเข่าอ่อน เจ้าหน้าที่ไขประตูด้านนอกให้ผมเข้าไปข้างใน ผมเห็นโต๊ะเขียนหนังสือตัวเล็ก และเก้าอี้ไม่มีพนักตอนเดินเข้าไปในบริเวณสลัวสลัว จากนั้นเจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือและทำเอกสารบางอย่าง ผมสังเกตเห็นห้องขังชั้นในมีผู้ชายหน้าเถื่อนๆ ราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน อัดกันอยู่ในที่แคบๆ ไม่นั่งก็นอนบนพื้นขณะจ้องหน้าผม เมื่อเจ้าหน้าที่กำลังเริ่มไขห้องชั้นในเพื่อให้ผมเข้าไปอยู่รวมกับผู้ต้องขังเหล่านั้น ผมหวั่นวิตก พยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้ปล่อยผมอยู่ห้องขังชั้นนอกต่อไป เขายักไหล่เป็นเชิงขอโทษและพูดว่าเลือกไม่ได้ เพราะเขาจะเดือดร้อนถ้าทำผิดกฎสถานี ผมอ้อนวอนเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมขออยู่ห้องขังชั้นนอกคนเดียว เขายืนดูผมครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจให้ผมอยู่ในห้องขังชั้นนอกคนเดียวปกติแล้วตามกฎผมจะถูกขังชั้นในรวมกับผู้ต้องหาคนอื่น ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขายอมเพราะตัวผมเพื่อตัวเขาหรือทั้งสอง เท่ากับว่าเขายอมทำผิดกฎนิดหน่อยผมขอบคุณที่เขาเห็นอกเห็นใจผมบ้าง เขาหันหลังเดินผ่านประตูห้องขังชั้นนอกออกไปและปิดประตูเสียงดังปัง ผมยืนจังงังทำอะไรไม่ถูก แต่เสียงลูกบิดประตูดังคลิก ตอนหมุนลูกกุญแจทำให้ผมหลังชาไปหมด ผมสิ้นหวังตัวสั่นเทา รู้เลยว่าทำอะไรไม่ถูกผมน้ำตาคลอ คืนที่มืดมิด ผมย้ายเก้าอี้ที่ไม่มีพนักมาวางมุมหนึ่งขณะนั่งอยู่ตรงนั้นผมรู้สึกกลัวผมอยู่ในคุกจริงๆ ตอนนั้นไม่มีอะไรสำคัญต่อผมนอกจากประตูบานนั้นและผมจะถูกปล่อยตัวเร็วแค่ไหน ความคิดผมวนเวียนไปมาระหว่างการไม่ยอมรับกับความเป็นจริงนี่เกิดกับผมจริงหรือ ผมต้องการปาฏิหาริย์ผมสวดอ้อนวอนอย่างนอบน้อมเพื่อขอปาฏิหาริย์ผมยังมีหวังว่าผู้มีอำนาจบางคนจะมาเซ็นประกันตัวผมจะได้ถูกปล่อยตัวกลับบ้าน ผมจ้องประตูเขม็งตอนเริ่มได้ยินคนเคลื่อนไหวอยู่หลังผมผมลืมไปว่าไม่ได้อยู่คนเดียว นักโทษในกรงชั้นในเริ่มขยับเข้ามาใกล้ผมด้วยความสิ้นหวังและความหมดหวังในดวงตาพวกเขา ผมเตรียมรับมือโดยรู้ว่าผมอยู่ลำพังกับพวกเขาและแค่มีลูกกรงกั้นแยกเราเท่านั้น เป็นครั้งแรกตั้งแต่เข้ามาในห้องขังชั้นนอกที่จำต้องมองดูพวกผู้ชายหงอยเหงาสิ้นหวังในห้องขังชั้นในท้องไส้ผมปั่นป่วนเพราะคนที่เดินมาทางผมเป็นอาชญากรที่หมดหวังและไม่สนใจใยดีอะไรเลยผมได้กลิ่นสาบจากร่างกายที่ไม่ได้อาบน้ำและเส้นผมที่มันเยิ้มขณะพวกเขาเดินเข้ามาใกล้ คนโชคดีสวมเสื้อเชิ้ตแต่ส่วนใหญ่ไม่ใส่เสื้อคนโชคร้ายมีแต่แผลฉีกขาดฟกช้ำตามตัวและใบหน้าบางคนผอมกระร่องเหมือนซี่โครงเดินได้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์อื่นผมจะเห็นใจคนแบบนี้แต่ที่นี่และตอนนี้พวกเขาน่ากลัวแม้จะมีสภาพน่าอเนจอนาถก็ตาม เมื่อเดินมาถึงกรงเหล็กที่กั้นระหว่างเราพวกเขายื่นมือสกปรกมาทางผมพยายามจะจับตัวผม เราอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่นิ้วผมเอาไหล่กับหัวดันเข้าไปในลูกกรงเหล็กด้านหลังผมพวกเขาร้องขอความช่วยเหลือเงินบุหรี่ยาอาหารอะไรก็ได้ ผมบอกว่าไม่มีบางคนถอยหลังกลับไปแต่บางคนถามคำถามเดิมทั้งที่ผมบอกว่าไม่มีหาว่าผมโกหกแล้วยื่นมือออกมา บางคนแค่มองจากที่ของตัวคอยดูว่าจะมีใครโชคดีพอจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า คนพวกนี้แหละที่ทำให้ผมกลัวมากที่สุดพวกเขาเป็นอันธพาลประจำห้องขัง ผมไม่สามารถมองหน้าที่ทรมานของพวกเขาได้อีก จึงหันหลังให้เอาหน้าผากทาบลูกกรงเหล็กชั้นนอกขณะมองโลกที่ผมเพิ่งทิ้งไว้เบื้องหลัง พวกเขายังคงร้องขอความช่วยเหลือไม่หยุดผมรู้สึกได้ว่ามือพวกเขายื่นมาถูกหลังผมขณะพยายามแตะตัวผม ผมถามตัวเองอีกครั้งว่านี่มันเกิดขึ้นกับผมจริงเหรอ ขณะมองผ่านลูกกรงผมเห็นโต๊ะและเก้าอี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจผมเห็นลานด้านนอกด้วยโอ้ผมอยากออกจากที่นี่มากไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบนี้ตอนเดินผ่านประตูสถานีตำรวจเข้ามาเช้านี้แต่ผมอยู่ที่นี่แล้ว ขณะนั่งอยู่ในห้องขังผมสงสัยว่าการตัดสินใจเด็ดขาดของผมเกิดจากความชอบธรรมหรือเปล่าขณะตรึกตรองผมรู้สึกว่าได้ใช้วิจารณญาณดีที่สุดแล้วเพื่อปกป้องศาสนจักรผู้สอนศาสนาและครอบครัวของผม สิ่งที่ผมกำลังประสบคุ้มค่าหรือเปล่าผมจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนมาร์กาเร็ตกับลูกๆจะเป็นอย่างไรในหัวผมมีแต่ความคิดลบๆเต็มไปด้วยความสงสัยความโกรธและความผิดหวัง พยายามสวดอ้อนวอนพระบิดาบนสวรรค์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ที่รู้สึกคือความรู้สึกเป็นทางลบที่รุนแรงและสับสน กลัว แล้วรู้สึกแย่ตัวสั่นเทาและหลั่งด้วยน้ำตา ความทุกข์และอารมณ์ทั้งหลายประดังประเดเข้ามาผมรู้ตัวว่าไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาทั้งวันและเหนื่อยแทบขาดใจ ในขณะนั้นผมระบายความคับข้องใจกับพระผู้เป็นเจ้าทูลถามพระองค์ว่าผมทำอะไรลงไปจึงสมควรรับชะตากรรมนี้ ผมถามว่าทำไมพระองค์ทรงทอดทิ้งผม ผมรับใช้พระองค์ด้วยความกระตือรือร้นไม่หยุดตั้งแต่เริ่มเป็นประธานคณะเผยแผ่ ผมทิ้งชีวิตความเป็นอยู่โยกย้ายครอบครัวทิ้งเพื่อนๆกับครอบครัวขายบ้านขาดทุนและหยุดชีวิตไว้สามปีเพื่อทำการเรียกนี้ พระเจ้าทรงรู้ถึงความภักดีและการรับใช้ของผมตั้งแต่เป็นสมาชิกจนเป็นประธานคณะเผยแผ่ในปัจจุบัน ยี่สิบสาม ปีที่รับใช้และเสียสละมายังพิสูจน์ศรัทธาและความภักดีของผมไม่ได้พออีกหรอ มีค่าน้อยมากถึงขนาดพระองค์ทรงทอดทิ้งผมในยามที่ผมต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นหรือ ผมทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนตัดสินใจว่าถ้าได้ออกจากคุก ผมจะโทรไปที่สำนักงานใหญ่ของศาสนจักรในซอลต์เลกซิตี้เพื่อลาออกและกลับบ้าน ผมรู้สึกเหมือนจะได้อยู่ที่นั่นตลอดไปแสงสลัวลงเรื่อยๆและห้องขังมืดลงทุกขณะเหนื่อยล้าทั้งกายและอารมณ์ปวดหลังเพราะนั่งเก้าอี้ไม่มีพนักขณะยืนคลายอาการปวดหลังผมเห็นพวกผู้ชายในห้องขังชั้นในจับจองที่นอนบนพื้นห้องลูกกรงเล็กเกินกว่าจะขังคนจำนวนนั้น เพราะมีที่ไม่พอ พวกเขาจึงต้องนอนเอาไหล่ชนกัน สามมุมเป็นจุดปลอดภัยที่สุด รองลงมาคือตามแนวผนัง ซึ่งกันข้างตัวด้านหนึ่งของพวกเขาได้ จุดที่ไม่มีใครอยากจะนอน อยู่ใกล้ถังน้ำตรงมุมไกลสุดที่เป็นห้องส้วม ขณะมองดูพื้นสกปรก ผมรู้ตัวว่ามีที่มากกว่าพวกเขา แต่จะไม่เลือกนอนบนพื้นแน่นอน พลิกตัวนิดหน่อย หรือขยับแขนขาเล็กน้อยตอนกลางคืน ก็อาจทำให้พวกเขาเอื้อมมือมาถูกตัวผมได้ เมื่อพวกเขาอยู่ในความสงบแล้ว ผมกลับมานั่งเก้าอี้ตัวเดิม หันหลังชนผนังลูกกรง และเอาหัวพิงผนังอีกด้าน วินาทีค่อยๆหมุนเป็นนาที และเป็นชั่วโมงอย่างช้าๆราวห้าทุ่ม เสียงตะโกนโหวกเวกและความโกลาหลในห้องขังชั้นใน ทำให้ผมสะดุ้งตื่นจากอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นอันแสนทรมาน พวกผู้ชายตะโกนใส่กัน หลายคนแตกเป็นกลุ่ม พลางขยับออกจากจุดศูนย์กลางของการทะเลาะวิวาท คำพูดลามกหยาบคาย ดังทั่วห้องตามด้วยควันบุหรี่ลอยขึ้นช้าๆ เสียงหัวเราะที่ชั่วร้ายขานรับคำพูดหยาบคายเป็นช่วงๆ ผมมองด้วยความรังเกียจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาตอนนั้นเพื่อให้คนกลุ่มนั้นเงียบและยึดบุหรี่เถื่อน จากประสบการณ์พวกเขารู้ว่าไม่มีใครจะเข้ามาในห้องขังดึกดื่นขนาดนี้ กฎหมายจะไม่ก้าวก่าย และพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ สองชั่วโมงต่อมาทำให้ผมเห็นว่าคนไม่มีพระเจ้าทำชั่วช้าต่ำทรามขนาดไหน หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีหรือประมาณนั้น บรรยากาศในห้องคุกขึ้นมาอีก คำพูดหยาบคายและเสียงหัวเราะและการตะโกนโหวกเวกใส่กันทันที หลายคนถูกจับตัวและถูกต่อย บางคนพยายามสู้กลับ ขณะที่อีกคนคลานอยู่บนพื้นเพื่อกันไม่ให้ตัวเองถูกต่อยถูกเตะ ต่อสู้กันอยู่อย่างนั้น จนผมเห็นเลือดอาบท่ามกลางแสงสลัว เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและความโกรธดังอยู่อย่างนั้น พวกอันธพาลพอใจในที่สุดเมื่อเหยื่อพูดไม่ได้อีก คนอ่อนแอกว่าถูกทำร้ายซ้ำซาก การร้องขอความเมตตาและเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดังติดหู กลายเป็นฝันร้ายมาตลอดชีวิตผม ยิ่งดึก บรรยากาศไม่ใช่ความโกรธและความเกลียดอีกต่อไป แต่เป็นความเลวบริสุทธิ์ที่มีแต่ซาตานอยู่ แม้แต่ห้องก็ยังมืดกว่าเดิม ประหนึ่งแสงสว่างเข้ามาไม่ได้ ไม่มีวี่แววของพระผู้เป็นเจ้าในห้องนั้น และผมรู้ว่าตนเองโดดเดี่ยวจริงๆผมหลับตา เอามือแนบหู เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานของพวกเขาทะลุผ่านนิ้วมือผม ขณะเหตุการณ์ที่ผมเห็นกับตา วนเวียนอยู่ในความคิด เหมือนฝันร้ายที่ผมไม่อาจตื่นขึ้นมาได้ ไม่มีคำพูดใดบรรยายเหตุการณ์ สองสาม ชั่วโมงนั้น หรือผลกระทบที่มีต่อความคิดและอารมณ์ของผมได้เลย พูดตามตรง คือการเขียนเล่าเหตุการณ์เหล่านี้ รังแต่จะขุดคุ้ยความน่าชิงชังเหล่านั้นขึ้นมาอีกผมเขียนเพียงเพื่ออธิบายความชั่วของคนไม่มีพระเจ้า สิ่งเดียวที่ทำให้ผมสบายใจ คือขอให้ภาพเหล่านั้นเลือนหายไปตามกาลเวลา ผมก็ขอบคุณมากแล้ว สถานการณ์คลี่คลายในที่สุด พวกผู้ชายพากันหลับไหล สภาพนั้นทำให้ผมนอนไม่หลับ ราวตีสามและไก่เริ่มขัน จู่ๆ ผมนึกขึ้นได้ว่า ผมเอาพระคัมภีร์ฉบับรวมสามเล่มมาด้วย และได้รับอนุญาตให้เอาเข้ามาในห้องขังด้วย ผมหยิบหนังสือขึ้นมา โดยรู้ว่าพลังของพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้พ้นจากความชั่ว และปลอบประโลมจิตวิญญาณผม ผมรีบรูดซิปปกหนังสือและพระคัมภีร์เปิดอยู่ที่พันธสัญญาใหม่ มัทธิวบทที่ห้า คำเทศนาบนภูเขาของพระเจ้า ผมเริ่มอ่าน คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก คนที่หิวและกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่ม คนที่มีใจเมตตาก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับพระเมตตาตอบ คนที่มีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้า คนที่สร้างสันติก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาทั้งหลายว่าเป็นลูก คนที่ถูกข่มเหง เพราะเหตุความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย เมื่อพวกเขาจะติเตียนข่มเหง และนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายต่างๆ เป็นความเท็จเพราะเรา ท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมและยินดี เพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะพวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้ว ไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม เหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม เมื่ออ่านข้อที่เปี่ยมพลังเหล่านี้ที่พระผู้ช่วยให้รอดทรงสอน ความผิดหวัง ความโกรธ ความกลัว และความไม่พอใจที่อยู่เต็มความคิดผมก่อนหน้านี้ มาลายไปสิ้น ความรู้สึกปิติยินดีและความสว่าง เริ่มเข้ามาในใจและความคิดผม จากนั้นดูเหมือนความรู้สึกอบอุ่นพุ่งจากหัวมาทั่วร่างของผม แรงมาก ราวกับยืนอยู่ใต้น้ำตกอุ่นๆ ที่ไหลลงมารดหัวผม แล้วไหลท่วมทั้งตัว ผมรู้สึกมีพลังและมีแรงขึ้นมาทันที เต็มไปด้วยความสงบและความปิติยินดี พระวิญญาณแรงกล้ามาก จนผมสงสัยว่าผมอาจจะกำลังเปล่งแสง เหมือนแสงจะส่องออกจากแกนกลางลำตัว แล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียง ผมจึงตั้งใจฟังทันที ในหูผมได้ยินเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนว่า อนันต์ ร้องไห้ทำไม เจ็บหรือเลือดออกหรือ ไม่ครับ ผมตอบเสียงดัง ถ้าอย่างนั้นก็เงยหน้า ชื่นชมยินดี และมีความสุข มีงานให้ทำอีกเยอะมาก แล้วเสียงนั้นก็หายไป ผมรู้สึกมีความสุขมากทันที น้ำหนักถูกยกออกจากบ่าผมทันใด ผมรู้ว่าตนเองถูกตำหนิ และได้รับการให้อภัยในเวลาเดียวกัน ผมรู้ว่าจะต้องเดินหน้าและจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั้นได้อย่างไร ความจริงอยู่ตรงหน้าผม ผมเสียหายอะไรหรอ ใช่ ผมถูกควบคุมตัว ไม่สะดวกสบาย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เหนื่อย หิวข้าว หิวน้ำ ปวดหลัง จากการนั่งบนม้านั่งไม่มีพนักทั้งคืน เมื่อนึกว่าความยากลำบากแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้ผมอยากทิ้งความเชื่อ ผมรู้สึกผิดมาก ผมคิดถึงศาสดาพยากรณ์โจเซฟสมิธ ท่านติดคุกและถูกกล่าวหาผิดๆหลายครั้ง ท่านอดทนในคุกลิเบอร์ตี้หลายเดือน ในสภาพเลวร้ายกว่าคุกตำรวจปทุมวันซะอีก แล้วในคุกคาเทจ ท่านผนึกประจักษ์พยานในพระเยซูคริสต์ด้วยเลือดของท่าน และความตาย สิ่งที่ผมเพิ่งอดทน เทียบไม่ติดกับสิ่งที่ท่านอดทน ผมจึงคุกเข่าสวดอ้อนวอนสุดหัวใจ เพื่อทูลขอการให้อภัย คนในกระจก ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเปลี่ยนกะใหม่ อาหารเช้าที่ให้นักโทษคือข้าวต้มกับผัก ผมไม่กิน ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนสงสัยว่าผมทำอะไรอยู่ในห้องขังชั้นนอก พวกเขาจะเก็บความสงสัยไว้ไม่ถาม ผมได้รับอนุญาตให้ใช้ห้องน้ำในสถานีตำรวจ ไม่ใช่ห้องเดียวกับนักโทษคนอื่นๆ เมื่อไปล้างหน้า ผมดูตัวเองในกระจก หน้าที่จ้องกลับซีดเซียว ตาบวมแดงจากการร้องไห้และอดนอน ริมฝีปากแห้งผากและจมูกแดงภาพในกระจกดูแย่มาก ผมจ้องตาที่อ่อนล้าของคนในกระจก มันจ้องกลับราวกับว่าเราเจอเหตุการณ์เมื่อคืนมาด้วยกัน ผมจำคำพูดที่ได้ยินในความมืดตอนเช้าตรู่ได้ เจ้าเจ็บหรือ เจ้าเลือดออกหรือ ภาพสะท้อนในกระจกแสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้รับอันตรายใดๆ ไม่มีรอยฟกช้ำ ไม่มีเลือด แค่อ่อนเพลีย ผมรู้ว่าผมมองใครอยู่ มองคนที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกให้รับใช้พระองค์ไงคนในกระจกไม่ได้รับอันตราย ไม่เจ็บไม่ปวด หรือไม่สูญเสียอะไรเลย แต่สงสัย โกรธ และกลัวความอ่อนแอของตนเอง เขาลืมไปว่าพระเยซูคริสต์ทรงทนทุกข์มากกว่านั้น ตาบวมแดงบ่งบอกว่าผมจิตใจอ่อนแอ ผมไม่รู้สึกผิดขณะเผชิญหน้ากับตัวตนที่ต่ำต้อยกว่าที่สะท้อนในกระจก ผมได้รับการให้อภัยแล้ว ผมรู้สึกตัวเบา โอกาสจะเห็นภาพสะท้อนในกระจกแบบนี้น้อยมาก ในกระจกผมเห็นความเสแสร้ง ความยโสโอหัง และความเชื่อมั่นในตนเองของคนก่อนหลุดออก และความเชื่อมั่นในตนเองของคนก่อนหลุดออก ผมจำต้องยอมรับว่าผมเป็นใคร เป็นคนธรรมดาที่ยืนยันกับผมอีกครั้งในชั่วขณะของความอ่อนแอว่า ค่าของจิตวิญญาณยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้า เด็กๆมักนับถือผู้ใหญ่เป็นฮีโร่และเป็นบุคคลต้นแบบ พวกเขาเห็นสิ่งดีหรือสิ่งที่ควรสรรเสริญในผู้ใหญ่และอยากเลียนแบบ วุฒิภาวะทำให้เรารู้ข้อเสียในคนที่เราเคยชื่นชม ราวกับเราเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ผมเชื่อเสมอว่าผมมีความมั่นใจในตนเองสูง ศรัทธาของผมในพระเยซูคริสต์และพระบิดาในสวรรค์หนักแน่น ผมหวังเสมอว่าเมื่อปฏิบัติทดสอบ ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผมมีค่าควรแก่การเป็นสานุศิษย์ของพระเยซูคริสต์ แต่เมื่อคืนนี้กลับเผยให้เห็นความอ่อนแอของผม ผู้ชายตาแดงก่ำในกระจกแสดงให้เห็นว่าผมยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้าทรงเห็นควรให้อภัยผม ช่างดีเหลือเกิน พระองค์ทรงทราบว่าผมมีความสามารถ และทรงแสดงให้เห็นว่าทรงต้องการให้ผมทำงานต่อ ผมยังมีงานต้องทำให้สำเร็จ แม้ไม่อยากมีประสบการณ์ซ้ำอย่างเดิมก็ตาม ผมรู้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้จะเป็นจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งของงานเผยแผ่ของผม แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ตาม ผมเช็ดมือเช็ดหน้า และมองตัวเองครั้งสุดท้าย แล้วทิ้งคนในกระจกไว้เบื้องหลัง โปรดติดตามตอนต่อไป